โอเคนะ คุณเข้าใจกติกานะ
เข้าใจครับ ถือว่า อ่ะ นับหนึ่งแล้วนะ
นับหนึ่งแล้ว
แต่เราจะเล่นกันแบบไวๆ ไม่งั้นมันคิดนานไป
เนอะ
อ่า
ใช่ครับ
กกรรมการจดหน่อยนะ จดหน่อยนะ
โอเคครับผม
โอเค ข้อต่อไปมาเลยค่ะถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
ห้ามตอบเกินสามวิตอบเกินสามวิแพ้เลยมา
จัดปุยมา
หนึ่งสองสามอ้าวสอง
ขึ้น
สาม
ขึ้น
ห้า
ขึ้น
เจ็ด
ขึ้น
สิบ
สิบเอ็ด
ขึ้นเยอะๆ
ห้าสิบ
หกหกสิบสอง
ขึ้นอีก
แม่บอกแล้วข้ามากับดวง
ซื้อหวยไม่เห็นถูกเลย
โอ้
แสดงว่างวดนี้ 62 น่าจะมานะครับ
มาแล้วแหละ
ต่อไปมาเกม 3 เลย
อ่ะเกมสามมาเร็ว
อ่ะต่อเลยค่ะเชิญ
อยากชนะยัง อยากชนะยัง
ๆ อยากชนะอยากชนะ
อ่ะอยากชนะอ่ะ
อ่ะบอสตอบให้ถูกนะบอสตอบให้ถูกนะ
อย่าหันมานะ อย่าหัน
มา
อ่ะครับ
มานะ
ห้ามโกงนะ
เออ
มาเกิน 3 วิได้ฟาวล์นะ
ได้ครับ
มาหนึ่งสองสามแปด
เก้า
สิบสอง
สิบแปด
ขึ้น
ยี่สิบห้า
สี่สิบสอง
ขึ้นอีก
ยี่สิบสี่
เขาบอกให้ขึ้น
ขึ้นอีก ขึ้นอีก
โกงโกงอันนี้โกง
ไม่โกงไม่ผิดกติกาตอบ
อ่ะ ห้าสิบเอ็ด
ขึ้น
ขึ้น
หกสิบเอ็ด
ขึ้น ขึ้น
เจ็ดสิบสี่
ขึ้นอีก
เก้าสิบแปด
ยัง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 
เอาดิ เอาดิหนึ่ง
เก้า
สอง
สิบ
ขึ้นอีก ขึ้นอีก
หนึ่งร้อย
ลงอีก ลงอีก ลงอีก
เก้าสิบห้า
ขึ้นอีก
เอาขึ้นแล้ว
เก้าสิบหก
ขึ้นอีก ขึ้นอีก
เก้าสิบเจ็ด
ขึ้นอีก ขึ้นอีก
เก้าเก้า
อ่ะ
ทำไมไม่ตอบ 98 วะ
หันมาดูด้านหลังเร็ว อ่า
อ่าสองหนึ่งสองหนึ่ง
สองหนึ่งสองหนึ่งหมดยัง
มา มา อีกข้อหนึ่งป่ะครับ
หายใจลึกๆก่อน หายใจลึกๆเหลืออีกกี่ข้อเอ่ย
เหลือเหลืออีกเท่าไหร่นะ เอางี้ดีกว่า ถ้ามันเสมอต้องเพิ่มอีกข้อ ใช่ไหม
เออ ถ้าเสมอ เสมอหรือเปล่า
พี่
เดี๋ยวขออนุญาตให้ท่านคณะกรรมการเช็คคะแนนหน่อยนะคะ
พี่เขาบอกเสมอ
อีกข้อหนึ่งใช่ไหมอ่าอ่าโอเค
อีกข้อหนึ่งครับ ถ้าผมชนะถือว่าเกมจบ แต่ว่าถ้าถ้าเสมอโดนลงโทษคู่แล้วกันไป
อ่า
อ่า
โอเค พูดแล้วนะ โอเคนะ
แน่นอน
ได้ครับ
อันนี้ข้อสุดท้ายนะ
ครับได้ครับได้ครับ
อ่าโอเค